สวัสดีวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นมาเป็นคนดังหนึ่งวันนะคะ เพื่อนๆมาทำเมนูอะไรกินกันดีนะวันหยุด พอจะนึกภาพออกหรือยังคะเพื่อนๆ เห็ดฟางมาอีกแล้วค่ะ มีการก่อไฟด้วย <laughs> ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ มาทำน้ำพริกเห็ดใส่กับแมงดานาด้วยนะคะ นี่หอมมากเลยนะคะ แมงดาตัวนี้คืออย่างหอมเลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้พี่สาวเอามาจากไหนค่ะ แล้วพริกเขียวอันเนี้ยค่ะ คิดว่ามันจะไม่เผ็ดเพื่อนๆ โอ้โห เผ็ดมากจ้ะแม่ เผ็ดมาก เผ็ดน้ำตาแตกไปแล้วหนึ่งกลุ่มค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราเอาเห็ดไปทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็เอามาเสียบใส่ไม้แล้วก็เอามาย่างไฟนะคะ ทั้งพริกทั้งเห็ดแล้วก็แมงดานานะคะ เพื่อนๆ เอามาย่างให้มีความหอมขึ้นมาให้มันสุกนะคะ นี่ค่ะ เห็ดก็จะแห้งๆเกรียมขึ้นมาค่ะ แมงดานาหอมมากเพื่อนย้ำว่าหอมจริงๆค่ะ ตัวเนี้ย นี่ก็นำมาย่างไฟให้ได้ประมาณ คือเอาอีกสักพักหนึ่งค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะเห็น เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ นี่ค่ะ เอาให้ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็ดคือเอาสุกประมาณนี้เลยค่ะ หอมมาก ย่างเสร็จแล้วคืออยากกิน อยากกินเล่น <laughs> นี่ค่ะ ก็เอายกลงมาพักไว้ให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ แมงดานาก็สุกพร้อมๆกันกับเห็ดกับพริกของเราเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอานำทุกอย่างนะคะ ไปตำรวมกันค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเอาแกะปีกของแมงดาออกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอาให้ดู ตรงอยู่บริเวณที่มันหอมมันจะอยู่ตรงหน้าอกของมันนะคะ แมงดาตำพร้อมกันกับพริกได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอายังไม่ใส่อีก โอเค ใส่แล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไปกันค่ะ ไปตำเลย เมนูวันหยุดของใครหลายๆคนอาจจะไปกินข้าวข้างนอกบ้าน ไปพักผ่อน ไปอะไรหลายๆอย่าง ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวกับครอบครัว มีความสุขจังเลยนะคะ แบบวันหยุดเราได้ทำอาหารกับที่บ้าน กินกันกับที่บ้าน หรือว่าไปพักผ่อน หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกับที่บ้าน มันเป็นวันที่แบบมีความสุขจังเลยค่ะ เราบางทีการที่เราแบบว่าอายุเยอะขึ้นแล้วทำไมมันแบบความสุขที่สุดคือการได้อยู่บ้านนอนอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความสุขแล้วถูกไหมคะ คิดเหมือนกันหรือเปล่า จริงไหมนะที่เราบอกว่านอนอยู่บ้านนอนโง่ๆอยู่ที่ไหนก็ได้ หรือว่านอนโง่ๆอยู่ที่บ้านเฉยๆก็ได้ มันก็มีความสุขแล้วอะ ขอแค่ได้นอนแล้วตื่นสายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ อยากโชว์หน้าคนทำกับข้าวค่ะ จะบอกเพื่อนๆว่า <laughs> ขี้เหร่ก็ทำกับข้าวเป็นนะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำน้ำพริกเห็ดกันดีกว่า เห็ดฟาง เราก็จะนำเห็ดมาที่ย่างไฟมาแล้วมาโขลกให้ละเอียดนะคะ นี่แบบนี้ จากนั้นก็จะมาปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา เราก็ใส่รสดีไปแล้วตอนที่ตำกับพริกใช่ไหมคะ นี่ ใส่ปริมาณของเครื่องปรุงนะคะ เราจะไม่ได้วัดหรือตวงอะไรเลยค่ะ แค่กะกะเอาว่าเราชอบแบบไหนรสชาติยังไงนะคะ เพื่อนๆ ชอบเค็ม ชอบเผ็ด ชอบหวาน ชอบไม่เผ็ด ไม่หวานอะไรอย่างเงี้ย ก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่เนี่ย แต่ Miw ก็จะปรุงแค่นี้เองนะคะ แค่น้ำปลาแล้วก็รสดีแล้วก็อะไรนะ น้ำปลาร้าค่ะ แค่นี้เองเลย นี่แล้วก็จากนั้นก็คนๆๆๆให้เข้ากันค่ะ เมนูอาหารกินที่บ้านกินกับครอบครัวกินกับอะไรก็อร่อยเพื่อนๆค่ะ เมนูนี้คือกินยังไงก็ไม่เบื่อเลย อร่อยเคยกินมาตั้งแต่เด็กก็เนาะอายุขนาดนี้แล้วก็เนาะคิดถึงบ้านคิดถึงวัยเด็กนี่ค่ะ ก็ตักใส่จานกันเลย ใส่ชามกันเลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะกับข้าวเราก็จะมีแค่นี้เลยค่ะวันนี้นี่น่ากินไหมคะนี่น้ำพริกเราทำเองค่ะ ไก่ทอดค่ะ ขอบคุณค่ะ